จักรพรรดินี้นะคะ จะเริ่มต้นโดยที่หนังสือเล่มนี้มี ยี่สิบ หน้าค่ะ เราจะเริ่มต้นหน้าแรกก็คือจะนี่เลยนะคะ หน้าบท ตั้งสัจจะอธิษฐานฝากดวงค่ะ ฝากทุกวันช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ หลังจากนั้นแล้วให้เรามากล่าวบทตั้งสัจจะอธิษฐานหน้านี้ค่ะ จะเป็นการกล่าว อาราธนาบารมีรวมของหลวงปู่ดูและบารมีรวมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ให้ท่านแผ่พลังบุญมาที่พวกเราแล้วก็ให้เราผ่านออกไปค่ะ ถึง ทุกภพทุกภูมินะคะ หลังจากนั้นแล้วถ้าในช่วงกลางคืนนะคะ เราจะมีที่บทบูชาพระนี้ค่ะ ไล่มาเลยบทบูชาพระ บทกราบพระหกครั้งสมาทานศีลห้า มากระทั่งถึงคาถาหลวงปู่ทวด คาถาหลวงปู่ดู บทขอขมาพระรัตนตรัย และบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ หลังจากนั้นแล้วในการกล่าวก็คือกล่าว อธิษฐานสัพเพทั้งสามแดนโลกธาตุ อธิษฐาน